สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซม แก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ อ่า Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ คันนี้นะครับ เป็นรถของ อดีตลูกศิษย์ครูนะครับนะฮะ ทีนี้ถ้าบอกว่าเป็นรถของอดีตลูกศิษย์ครูเนี่ยหลายๆท่านก็จะสงสัยว่าอ้าวเรียนไปกับครูแล้วทำไมซ่อมรถให้ลูกตัวเองไม่ได้ คือคุณพ่อเขาเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อประมาณสักช่วงกลางปีหกหกนะครับ นะเพราะนั้นถ้าเกิดปกติเนี่ยเวลารถลูกเขามีปัญหาเนี่ยคือพ่อเขาจะซ่อมแซมแก้ไขเอง ทีนี้เมื่อวานเนี่ยนะครับ อ่ารถของอดีตลูกศิษย์ครูเนี่ยนะฮะทีแรกเลยเนี่ยเป็นรถพี่สาวของของคันนี้นะเอามาก่อนเป็น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าอันนั้นมาคือไฟเบรกหน้ามันค้าง นะครับคือครูก็เปลี่ยนมือเบรกหน้าไปให้เพราะว่ารถมันล้มมามือเบรกมันเบี้ยวนะครับแล้วมือเบรกมันใช้มานานมันสึก หลังจากนั้นครูก็ตรวจสอบไส้กรองไส้กรองอากาศก็สกปรก ก็เปลี่ยนมือเบรกกับไส้กรองอากาศไปให้พอตอนเย็นเนี่ยพี่สาวของเจ้าของรถคันเนี้ยมารับรถก็บอกว่า ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนานแล้วให้พี่ปุ้ยเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายด้วย เพราะนั้นก็คือสรุป พี ซี เอ็กซ์ ของพี่สาวของไอ้เจ้าของรถคนเนี้ยครูก็เปลี่ยนมือเบรกเปลี่ยนไส้กรองอากาศเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายให้ พอตอนเย็นพี่สาวมารับรถ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบกับพี่สาวก็บอกว่า เดี๋ยวน้องชายหนูจะเอารถมาให้อาจารย์ดูด้วย ครูก็ถามว่ามันเป็นอะไรพี่สาวก็บอกหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน พอหลังจากจ่ายค่าอะไหล่เสร็จก็เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันนี้ก็มานะครับ ทีแรกคือครูยังอยู่ทางด้านหลังห้องก็คือคุยเขาบอกว่า รถของเขาเนี่ยเกียร์มันว่าง นะฮะ ครูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกียร์มันว่างคือมันเป็นยังไงนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยหลายๆท่านที่คอมเมนต์มาถามปัญหาครูเนี่ย รถผมสตาร์ทติดยากรถผมสตาร์ทไม่ติดมันเป็นที่อะไรครับต้องบิดคันเร่งมันถึงจะติดได้ ถามครูมายี่ห้อรถรุ่นรถคุณยังไม่บอกครูเลยครับ แล้วคุณจะเอาคำตอบแบบอยาก ตอบแล้วถูกต้องตอบแล้วใช่อะ ถ้าครูตอบไปแล้วถูกต้องแล้วใช่คือครูพูดอยู่หลายคลิปเลยไม่มาเป็นครูแล้วครับนะฮะครูไปเป็นหมอดูแล้วครับ นะฮะคือคุณจะถามเนี่ยคือคุณต้องบอกยี่ห้อรถรุ่นรถ แล้วรุ่นรถเนี่ยอย่างเวฟเนี่ยมันก็จะมีหลายหลาย step เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ เอส ห้า อะไร คือควรจะบอกข้อมูลมาบ้าง แล้วก็ควรจะบอกได้ว่ารถเดิมๆหรือรถไม่เดิมถ้าไม่เดิมไปทำอะไรมานะ เพราะนั้นนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับบอกว่าครูครับรถเกียร์มันว่างครับ เอาเกียร์มันว่างมันก็ปกติรถมันก็มีเกียร์ว่างอยู่แล้วครูก็ไม่เข้าใจว่าปัญหารถเขามันคืออะไร พอครูเคลียร์ปัญหาตรงหลังห้องเสร็จ ครูก็เลยเดินออกไปดูรถเขานี่นะเดี๋ยวครูเข้าไปใกล้ๆนะครับ อ่าเดี๋ยวครูขออยู่อย่างนี้นะ เนี่ยครับเขาบอกครูว่าครูครับเกียร์มันว่างครับท่านดูนะ ยืนยันนะ รถคันนี้จอดไว้เมื่อวานนะครับครูยังไม่ได้ทำอะไรเช้านี้พอเข็นรถออกมาก็เอามาจอดตรงนี้แล้วทำคลิปเนี่ย เห็นไหมเขาบอกว่าเนี่ยครับเกียร์มันว่าง ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าระยะฟรีขาคันเกียร์มันเยอะ นะครับระยะฟรีขาคันเกียร์มันเยอะ ทีนี้พอระยะฟรีขาคันเกียร์มันเยอะมันเกิดจากอะไรหนึ่งก็คือชุดคลัตช์ คลัตช์ชุดที่สองแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กมันสึก หรือไอ้กลไกอ่ะที่จะไปบังคับให้คลัตช์มันจากมันสึก แล้วเดี๋ยวครูจะแก้ปัญหาอย่างไรคันเนี้ยเดี๋ยวครูจะลองปรับตั้งระยะฟรีคลัตช์ก่อน นะครับ ทีนี้เมื่อตอนเช้าพอรถมาจอดครูก็มาดูเนี่ยเห็นไหมครับประจำเลย เนี่ย สปริงขาตั้งข้างเนี่ย ขนาดทำคลิปขนาดบอกนะว่าไอ้ใส่อย่างนี้มันไม่ถูก นะก็ยังใส่กันมา แต่นี่ไม่ใช่ของเดิมนะเขาบอกว่าเขาไปเปลี่ยนมานะครับเนี่ย ใส่ผิด เดี๋ยวครูติดเครื่องให้ดูนะครับ อ่ะ ท่านดูตรงโซ่นะอันนี้ก็ยืนยันนะคือครูยังไม่ได้มาคายหางปลาอะไรของเขานะมาอย่างนี้อยู่นะ ให้ดูตรงนี้ก่อนก็แล้วกันอ่ะนี่ ตัวตั้งโซ่ฝั่งซ้าย น็อตมีอยู่สองตัวคือสิบ สิบสองครัวมือจับนี่เบอร์สิบหมุนไม่ออกนะ มาดูฝั่งขวา แล้วอย่างเงี้ยมันจะไม่หายได้ยังไงครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยวมันก็หายแต่ครูไม่รู้นะเขาทำเองหรือให้ร้านหรือใครทำมานี่ครูไม่รู้นี่นะครับนี่ชัดเจนไหม อ่ะ ให้ดูต่อนะ รถคันนี้มันเป็นสตาร์ทมือ แต่เดี๋ยวครูให้ดูสตาร์ทเท้าก่อน เห็นไหมฮะควรคางเลยครับเอียดอาร์ตเลยฮะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้สตาร์ทเท้า เนี่ยชัดเจนนะอ่า สตาร์ทมือครูเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟเกียร์ว่างติดนะ แล้วดูนะฮะสตาร์ทมือใช้ได้ไหม เนี่ย ใช้กันอย่างเงี้ยครับมีกี่คันก็เจ๊งถ้าครูลาออกไปเปิดร้านนะครับรวยครับ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ่ะดูต่อไป เปิดสวิตช์แจแล้วนะ ไฟหรี่ข้างซ้ายติด อันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ข้างขวา ตอนนี้ ไม่ติดนะ ชัดเจนนะอ่า เดี๋ยวครูติดเครื่องนะสตาร์ทมือใช้ไม่ได้แล้วนะครับต้องใช้เป็นสตาร์ทเท้าอ่ะ ติดเครื่องแล้วนะ เป็นไงพอเร่งเครื่อง เนี่ย พอเร่งเครื่องปุ๊บไอ้หลอดไฟหรี่ที่เป็นหลอด แอล อี ดี ข้างขวาเนี่ยเขาจะติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วบางทีเวลาเขาติดเขาจะกระพริบเป็นเหมือนไฟเลี้ยวเลย แต่มันไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะเดี๋ยวครูให้ดูนะครับมันคนละดวงกัน นี่ ไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ไฟหรี่มันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลามันมีปัญหาเนี่ยคือคุณบอกว่า ไฟหรี่ผมเนี่ยติดบ้างไม่ติดบ้างครูก็ไม่รู้คุณใส่หลอดไส้หรือคุณใส่หลอด แอล อี ดี แปลงมา คือ โจทย์มันไม่เคลียร์นะครับถามครูมาไม่เคลียร์ครูก็นั่งเทียนตอบไม่ถูกเหมือนกัน ครูยกเลิกไฟเลี้ยวอ่ะนะ เดี๋ยวมาดูไฟบอกเกียร์ ไฟเกียร์ว่างติดนะครูเข้าเกียร์หนึ่ง ไฟเกียร์หนึ่งไม่ติด เกียร์สอง ไฟเกียร์สองติด เกียร์สามไฟเกียร์สามติด เกียร์สี่ไฟเกียร์สี่ไม่ติด ฮะ โอเคนะ มาซ่อม น้ำมันตกเกขีดแดง อ่ะเดี๋ยวครูกลับไปเกียร์เกียร์หนึ่งนะครับนี่เกียร์ว่างนะครูเข้าหนึ่งทีนะเกียร์หนึ่ง ทีนี้มาให้ดูตรงนี้นะครับ ย้ำนะว่าครูยังไม่ได้ไปปรับไปยุ่งอะไรกับรถเขานะมาอย่างนี้นะเดี๋ยวครูเร่งให้ท่านดูนะ อ่าเข้าเกียร์สอง เกียร์สาม อ่าครูขออนุญาตดับไปที่เกียร์สามเลย โซ่มันหย่อน พอโซ่มันหย่อน โซ่มันจะต้องสะบัด มันฟาด พอมันสะบัดมันฟาด ถ้ารถเดิมๆ มันมีไอ้บังโซ่หรือครอบโซ่อยู่ ถ้าเป็นรถครอบครัว เป็นรถ family มันจะเป็นครอบโซ่หรือบังโซ่แบบปิดบนล่าง ทีนี้โซ่มันยืดโซ่มันหย่อน มันสะบัดไปโดนบังโซ่ดัง ทำไงครับ ถอดบังโซ่แม่งทิ้งไป นะพูดใช้คำพูดไม่ให้สุภาพ ถอดบังโซ่แม่งทิ้งไป ต่อให้คุณถอดมันทิ้งไปเนี่ย โซ่มันหย่อนอย่างเงี้ย มันขี่ไปมันก็สะบัดเหมือนเดิม มันก็ดัง แล้วมันก็จะฟาดอะไรครับ ฟาดสวิงอาร์มหรือตะเกียบ ไปถูไอ้ยางรองโซ่ จนยางรองโซ่มันขาด ขี่ต่อไปยังไม่แก้ไขเลย มันกระเด้งกระดอน โซ่มันตกจากสเตอร์ นะ เกิดอุบัติเหตุ ชัดเจนนะครับ นะฮะ เพราะนั้นถึงบอกว่าทำไมเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วรวยครับ นะฮะ ก็เนี่ยครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้รถดูแลรถไม่เหมือนกัน ยังไงแต่ละวันเนี่ยเปิดร้านเนี่ยก็ต้องมีรายได้เข้ากระเป๋าครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวครูจะไปปรับตั้งคลัตช์ให้ดูก่อนนะครับว่าไอ้ปัญหาเนี่ยที่เขาบอกว่าเกียร์มันว่างเนี่ยมันจะหายไหม แล้วเดี๋ยวก็จะแก้ไขนะครับ สปริงแก้ไขพวกไฟอะไรต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวให้นักศึกษาครูเนี่ยปรับตั้งโซ่ให้น้องเขานี่นะครับ ท่านดูนะนี่ ระยะฟรีมันเยอะนะ เดี๋ยวพอครูตั้งคลัตช์เสร็จถ้ามันหาย เดี๋ยวจะไปเช็คน้ำมันเครื่องต่อว่าน้ำมันเครื่องมีไหม เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอสักครู่นะ เพื่อไปเตรียมเครื่องมือนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะย้ายไปทางด้านฝั่งขวานะครับ เพราะตัวตั้งคลัตช์มันอยู่ฝั่งขวา อ่ะนะครับ มารับชมกันต่อนะครับ ทีนี้ก่อนที่ครูจะปรับตั้งคลัตช์ให้ท่านดูนะครับ เนี่ย ตรงฝาปิดช่องเติมน้ำมันเครื่องเนี่ย จะเห็นว่ามันมีคราบน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยเยิ้มมาก่อนอยู่แล้วนะครับ แล้วเวลาเราทำงานตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ คือเจอปัญหาประจำเลย มันเยิ้มมันรั่วมาจากตรงนี้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เราเปลี่ยนนะ คือเดี๋ยวพอทำเสร็จคือครูจะเช็ดทำความสะอาดให้ มันก็จะแห้งสะอาด พอส่งรถไปใช้งาน มันก็จะมีน้ำมันเครื่องเนี่ยซึมออกมาจากตรงนี้เหมือนเดิม หลายคนเข้าใจผิดว่าน้ำมันเครื่องมันออกมาจากไอ้ตรงจุดที่ครูปรับตั้งคลัตช์กลับมาบ่นอีก วันนั้นเอารถมาให้ตั้งคลัตช์น้ำมันเครื่องรั่วเลย เข้าใจฮะ ตรงนี้มันก็มีโอลิงอยู่เหมือนกัน แต่ก่อนหน้านี้ปัญหาคือมันอยู่ที่โอลิงนี่ก้านวัดน้ำมันเครื่อง เนี่ยดูนะครับ วิธีการปรับตั้งถ้าเกิดท่านนะครับติดตามคลิปครูมาอย่างยาวนานแล้วดูแล้วทำความเข้าใจนะครับการปรับตั้งคลัตช์ไม่ใช่เรื่องยาก นะครูคิดว่าถ้าท่านดูท่านพิจารณาตามเนี่ยไม่เกินความสามารถหรือศักยภาพของท่าน ทำอย่างไรนะครับใช้ไขควงปากแบนนะครับอ่ะเอาปากผสมก่อนเบอร์สิบสี่ใส่ก่อน แล้วใช้ไขควงปากแบนเนี่ยล็อก ล็อกไอตัวปรับไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนนะครับหลังจากนั้นให้เราคลาย นะคลายนี่นะคลายคลายตัวล็อก นะคลายตัวล็อกแค่หลวมพอประมาณ พอคลายตัวล็อกหลวมพอประมาณแล้วก็ใช้ไขควงปากแบนตัวเดิมเนี่ยลองหมุนเข้าก่อนนะครับ หมุนเข้า เนี่ยถ้าเราหมุนเข้ามันเบามือก็คือให้เรามันให้เราทำไมครับหยุด นะครับแต่เนี่ยคือมันหมุนเข้าไม่ได้ซึ่งครูไม่แน่ใจนะว่าเขาเนี่ยไปแอบปรับตั้งกันมาเองหรือเปล่านี่คือครูไม่แน่ใจนะแต่ยืนยันด้วยเกียรติเลยนะครับว่าครูยังไม่ได้มายุ่งอะไรกับรถของเด็กเขานะครับ นะ หลังจากนั้นให้ทำการคลายออกนะคลายออก นี่คลายไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันตึงมือหรือมันฝืดแล้วให้หยุด หลังจากมันตึงมือหรือมันฝืดแล้วหยุดเนี่ยเขาบอกว่าตามคู่มือฝึกอบรมคู่มือซ่อม เขาจะบอกว่าให้ขันกลับเข้าไป เศษหนึ่งส่วนแปดรอบ ส่วนท่านใดอยากจะมาบัญญัติขึ้นมาใหม่ว่าให้ขันกลับเข้าไปเท่านี้องศาอะไรยังไงแล้วแต่ครับเพราะครูต้องสอนตามที่ข้อมูลบริษัทเขาให้มา จะไม่ทำตัวเองให้เป็นผู้รู้ไปแหกกฎของเขา เพราะเราเรียนรู้มาจากเอกสารของเขาก็ต้องอ้างอิงจากเอกสารของเขา นี่นะมันตึงมือแล้วนะอ้าวไปดิอีกนะโทษทีนะอ้าวนี่ อ่ะนี่นะ ตึงละ นะครูก็หยุดหลังจากนั้นให้ขันกลับเข้าไปเศษหนึ่งส่วนแปดรอบครูก็ขันกลับปึ๊กประมาณนี้นะ แล้วให้เราทำการล็อกทีนี้เวลาล็อกเนี่ยคือครูก็ต้องเอาไขควงออกมาก่อนอ่ะออก ใส่ประแจปากผสมเพื่อป้องกันเหลี่ยมน็อตเนี่ยมันเสียใส่แล้วก็เอาไขควงไปล็อก อ่ะแล้วครูก็ล็อกน็อต เดี๋ยวครูล็อกไว้แค่พอประมาณก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายว่าระยะฟรีคันเกียร์มันเป็นอย่างไรอ่ะ กลับมาที่ฝั่งซ้ายนะครับครูก็มากดระยะฟรีขาคันเกียร์เอ้า ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม นะยังเยอะอยู่เหมือนเดิมทีนี้ ถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเราตั้งถูกต้องแล้วนะครับแต่ระยะฟรีมันยังเยอะเหมือนเดิมแสดงว่าพวกแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กหรือกลไกที่อยู่ฝั่งคลัตช์เนี่ยมันอาจจะเสียหายหรือชำรุด ทีเนี้ยต้องรื้อฝั่งคลัตช์มาตรวจสอบ ยังเหมือนเดิมนะ อ่ะเดี๋ยวขอกลับไปข้างขวาใหม่นะครับเดี๋ยวไปลองปรับอีกทีหนึ่งดูสิครับ เข้าไปใกล้ๆนะครับ อ่าครูคลายตัวล็อก นะครับ หมุนเข้าใหม่นะครับ อ่าเบามือนะหยุดนี้ครูจะลองคลายออกอันนี้คือครูตั้งจนมันตึงเลยนะครับนี่ มันตึงแล้วนะแล้วครูฝืนแล้วนะครับ ไม่ให้มันมีระยะฟรีนะ แล้วเดี๋ยวจะไปดูใหม่ว่าฝั่งนู้นระยะฟรีหายไหมถ้าไม่หายทีนี้ชัวร์เลยครับ ฝั่งคลัตช์มีปัญหาส่วนจะมีปัญหาตรงจุดไหนยังตอบไม่ได้ต้องรื้อมาดู อ่ะไปดูอีกทีนึงครับ ตอนครูตั้งกล้องก็จะกระเทือนหน่อยไม่ว่ากันนะครับอ่ะครูลองกดดูใหม่ อ้าว มันน้อยลงแล้วนะครับนี่มันน้อยลงเห็นไหม เออ คือครูไม่รู้ไงว่าเขาไปแอบปรับตั้งเล่นกันกันมาหรือเปล่าเพราะเขาเป็นวัยรุ่นนะครับนี่นะ เออมันน้อยลงได้นะทีนี้ครูกลับไปฝั่งขวาใหม่อ้าว เพราะเมื่อกี้เนี่ยที่มันน้อยลงเพราะครูฝืนมันใช่ไหมครับอ้าว ปากผสมเบอร์สิบสี่ ไขควงปากแบนตอนนี้ตัวล็อกหลวมอยู่แล้วนะ ครูก็ทำไมครับ อ้าวประแจออกจะได้ไม่เกะกะท่าน ครูขันเข้าไปใหม่นะครับ นี่นะหลวมแล้วนะขันเข้าแล้วหลวมให้ดูที่ตัวปรับ นะหลังจากนั้นทำไมครับคลายออก ตึงมือตึงหรือฝืดมือให้หยุด พอหยุดเสร็จให้ขันกลับเข้าไปเศษหนึ่งส่วนแปดรอบอ้าวขันกลับหนึ่งส่วนแปดรอบแล้วลองล็อก มันเป็นกลไกนะครับบางทีมันไม่เข้าตำแหน่งนะครับ เพราะว่าเด็กคงจะไปขันเข้าไปแล้วมันอาจจะไม่อยู่ตำแหน่ง ไปดูข้างซ้ายอีกทีหนึ่ง อ่ะ ไม่ได้ เห็นไหม คือต้องต้องฝืนอย่างเดียว ทีนี้ถ้าเกิดเราฝืนตั้งไปเนี่ยมันยันเนี่ยมันจะเจอปัญหาคือคลัตช์มันจะลื่น เพราะฉะนั้นตอนนี้คือครูสรุปเลยปัญหาอยู่ที่อุปกรณ์ฝั่งคลัตช์ ต้องทำอย่างไรต่อไปครับเดี๋ยวจะถ่ายน้ำมันเครื่อง ถอดท่อไอเสียถอดสเตย์พักเท้าหรือชุดคลัตช์มาดูครับ <laughs> เพราะว่าเราตั้งแล้วแล้วครูก็มั่นใจว่าขั้นตอนในการตรวจสอบและปรับตั้งระยะฟรีคลัตช์คือครูทำถูกต้องละ ถ้าทำถูกต้องแล้วไม่หายเขาถึงรื้อ นะแต่ถ้าเกิดปรับตั้งถูกต้องและหายงานก็จะจบแค่ตรงนั้นไป นะก็ ขอขอบคุณท่าน ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับทีนี้เดี๋ยวตอนรื้อมีอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกคลิปหนึ่งนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ